สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมา Review กับแท็บเล็ตอยู่นะครับ ซึ่งซีรีส์นี้จะเป็นแท็บเล็ตเกือบหมดเลยนะฮะ นี่คือ Samsung Galaxy Tab เอส สิบ FE ตัวธรรมดานะครับ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเห็นรุ่นพัดออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเป็นรุ่นเล็กเนี้ยมันจะมีความแตกต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนพร้อมแล้วรับชมได้เลย เรามาเริ่มต้นกับรูปลักษณ์ Design กันนะครับ Samsung Galaxy Tab เอส สิบ FE นะครับ ก็จะมีหน้าจอเท่ากับรุ่นที่แล้วเลยนะครับ อยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วครับ แล้วก็ความละเอียดนะครับ ก็น่าจะเท่ากันเลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ สองพันสามร้อยสี่ นะครับ ถือว่าก็มีหน้าจอที่ไม่ได้เล็กและไม่ได้ใหญ่เกินไป refresh rate ที่ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ยังติดตั้งกล้องหน้าความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลเท่าเดิม แล้วก็ยังมาพร้อมกับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ในกล้องหน้าด้วยเช่นเดียวกันครับ องค์ประกอบต่างๆนะครับ ขอเริ่มจากด้านบนจะมีปุ่ม power แล้วก็มีปุ่มเพิ่มระดับเสียงนะครับ ก็คือจะมีระบบสแกนลายนิ้วมือมาให้ด้วย capture หน้าจอคือลดเสียงแล้วก็ power เหมือนเดิม ด้านข้างนะครับ เราจะเริ่มเอาใหม่ ด้านข้างนะครับ เราจะเริ่มจากฝั่งซ้ายมือนะครับ หรือว่าด้านบนของใครหลาย ๆ คนนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็นลำโพงนะครับ อยู่ด้านนี้ ไมโครโฟนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือช่องใส่ซิมหรือว่า micro SD นะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น Wi-Fi จะใส่ได้แค่ micro SD ครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะมีลำโพงมาให้เหมือนกัน แต่ว่าจะมี ยู เอส บี Type C ครับ ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นที่อยู่ของคีย์บอร์ดนะครับข่าวดีครับคือใครใช้รุ่นเดิมก็สามารถเอาคีย์บอร์ดมาใส่ได้ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้คุณดูครับสำหรับในส่วนของด้านหลังนะครับ body จะเป็นโลหะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีให้เลือกก็คือสีฟ้า สีเทานะครับ เทาคือสีนี้ แล้วก็สีเงินนะฮะ แน่นอนครับว่าตัวนี้นะครับกล้องจะเป็นความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีความละเอียดในการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค นะครับ แต่ทำได้ขนาดนี้ใครจะไปถ่ายกันล่ะ อ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับยังคงเป็นที่อยู่ของการวาง S Pen เหมือนเดิมนะครับ S Pen จะวางไว้ข้างบนนี้ก็ได้ หรือว่าจะวางแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แน่นอนว่าตอนนี้เราอยากรู้ว่าน้ำหนักของมันเป็นยังไงนะครับ คือน้ำหนักของมันแอบเบาขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ อยู่ที่ประมาณช่วง ห้าร้อย กรัมนะครับ ก็มีขนาดที่ค่อนข้างจะ compact เลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับในเรื่องของการแสดงผลภาพและเสียงกันว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูฟีเจอร์ตัวเครื่องนะครับ ขอแนะนำก่อนนี่คือคีย์บอร์ดนะครับ แต่เป็นคีย์บอร์ดของ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า FE นะครับ ซึ่งสามารถเสียบได้อย่างพอดีกับรุ่นนี้นะครับ ความแตกต่างของคีย์บอร์ดตัวนี้จะมีแค่ปุ่มนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือปุ่มนี้ถ้าเป็นของ เอส สิบ FE จะเป็นรูปดาวนะครับ เหมือนกับคีย์บอร์ดของ Samsung Galaxy เอส สิบ ทั่วไปเลยนะครับ ที่เคย Review ไปก่อนหน้านี้พอแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมเกี่ยวกับเรื่องของการ Review ฟีเจอร์กันต่อครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมา Review เรื่องฟีเจอร์กันนะครับ แต่ว่าการ Review แบบธรรมดาเหมือนกับตัวรุ่น Plus ที่เคยทำไปก่อนหน้านี้ อาจจะดูธรรมดาเกินไป ดังนั้นเราก็เลย set up ให้มันสามารถที่จะใช้งานในรูปแบบแบบนี้ได้เองครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เราต่อเชื่อมกับเมาส์เรียบร้อยนะครับ เมาส์ของเรานะครับก็คือตัว Logitech ตัวนี้ครับ Logitech Lift นั่นเองครับ ซึ่งเป็นเมาส์แบบ ergonomic นะฮะ แน่นอนครับว่าจุดเด่นของตัวนี้นั่นก็คือพอเสียบเมาส์เนี่ยมันก็เลยจะเห็นเป็นลักษณะของปุ่มที่ชัดเจนมากนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีเมาส์ให้กดแล้วนะ มีอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากนะฮะ แล้วการปะสัมผัสอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะกดปุ๊บแล้วก็มาได้เลยนะครับ แบบนี้คือว่าค่อนข้างที่จะทำงานได้เร็วนะครับ และแน่นอนครับว่าตอนนี้มันยังอยู่ในโหมดปกตินะครับ ซึ่งโหมดปกตินั้นนะเราสามารถที่จะเปิดหน้าต่างได้พร้อมกันสามหน้าจอนะครับ อย่างเช่นอันนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดอย่างนี้นะครับ ขออภัยครับไม่ใช่กดอย่างนี้ เอาลากตัวนี้มาตึ๊บนะครับ แล้วก็เอาจากตรงนี้สมมติกดในนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถลากปุ๊บแล้วก็วาง นะครับ แล้วก็สามารถที่จะวางอีกอย่างหนึ่งนะครับ แบบนี้นี่เดี๋ยวสมมติว่าวางแกลเลอรี่กันเนาะ ปึ๊บ มาแกลเลอรี่ด้านล่าง นี่ครับ อันนี้คือหน้าจอปกตินะครับ ซึ่งเราสามารถจะแบ่งไว้แบบนี้ได้ และแน่นอนว่าถ้าเราจะต้องการสวิตช์เปลี่ยนโปรแกรมนะครับ เราสามารถที่กดปุ่มตรงบนตรงนี้นะครับ เพื่อจะสามารถเปลี่ยนโปรแกรมนะครับ ตามที่เราต้องการได้เลย อย่างเช่นตอนนี้ผมหาไม่เจอว่าเอ้ยโปรแกรมชื่อว่า Microsoft สามหกห้า อยู่ตรงไหนนะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์หา อย่างนี้ได้เลยนะครับ อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บอ่าสมมติว่าพิมพ์ Microsoft นะครับ แบบนี้ ตอนนี้ไม่ขึ้นนะครับสามหกห้านี่ไม่ขึ้น เอ็ม สามหกห้า Pilot ปึ๊บนะครับ นี่ก็ขึ้นแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะ sign in เข้า แต่บอกไว้ก่อนนะ ว่าเจ้า Office ตัวเนี้ยมันไม่ได้ฟรีนะครับ ฉะนั้นก็ไปหาซื้อเอาเอง เดี๋ยวเราจะลองลงให้คุณดูว่า เอ้ยเวลาการทำงานจริงมันจะเป็นอย่างไรนะครับ กับหน้าจอแบบนี้ก่อน เนี่ยครับ คือตัวอย่างว่า เอ้ย เราลองเปิดมาปุ๊บ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยมีไฟล์อะไรพวกนี้ต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะส่วนตัวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวลองดูว่า ถ้าสมมติว่าเราลองเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่น อ่ะเปิดสเปคมือถือเวอร์ชันหนึ่งของผม อันนี้คือ Excel นะครับ ก็สามารถที่จะดูการแสดงผลได้อย่างนี้นะครับ ก็เรียกว่า อ้าว มันก็ ก็แสดงผลได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าถ้าสมมติว่าเทียบกับใน พี ซี นั้นน่ะก็ถือว่าใช้ได้ดี เพียงแต่ว่าจะบอกว่าถ้าสมมุติว่า เอ้ย หน้าจอสามหน้าเนี้ยแล้วบอก pop up เนี้ยหน้าหน้าตาแบบเนี้ยมันดูอึดอัดนะครับ เราก็ยังมีฟังก์ชันหนึ่งให้คุณได้ใช้งาน คุณอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ครับ มันคือน้อง Dex นั่นเองครับ นี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ Dex คือปุ่มนี้ พอเรากดเสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือหน้าจอมันก็จะมีการเปลี่ยนไปนะครับ คือสิ่งที่เปลี่ยนไปอันดับแรกนะครับ ที่คุณเห็นได้เลยนะครับ ก็คือตัวของ taskbar ด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งพอ taskbar ตรงนี้เปลี่ยนนะครับ มันก็จะทำให้การทำงานนั้นนะมีการเปลี่ยนไปด้วย จากปกตินะครับ เราสามารถที่จะแบ่งเป็นสามหน้า ตอนนี้เราสามารถที่จะกดเป็น Open with Pop Up นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณสามารถที่จะยืดหดขยายได้นะครับ แบบนี้ นี่ นี่นะครับ เนี่ย สมมติว่าอันนี้คือเต็มจอนะครับ แล้วคุณกดงี้ปุ๊บเนี่ย คุณสามารถที่จะยืดอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ นี่ แล้วก็หน้าที่เหลือนะครับ คุณก็สามารถที่จะแยกออกได้หมดนะครับ แบบนี้ นี่ก็คือเท่ากับคุณมีเดสก์ท็อปแล้ว คุณก็สามารถที่จะย่อไอ้พวกหน้าพวกนี้แล้วก็ทำงานได้ จะบอกว่าคุณดู YouTube แบบธรรมดาเปิดไปได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ สมมุติว่าผมเปิดหน้า Excel ไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวหน้าหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมจะปิดแล้วก็เปลี่ยนเป็น YouTube นะครับ อ่ะเป็นคลิปอันที่เราลั่นอยู่เมื่อกี้นี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราพยายามปิดเสียงนิดนึงด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้เราเบาเสียงลงปุ๊บนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองกดว่านั่งทำงาน เอ้ย มันสามารถที่ดู YouTube แล้วก็ทำงานไปด้วยได้ครับ โอ้โห เอาซี่ ก็ถือว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าคุณไม่ต้องสมัครพรีเมียมเลย แต่คุณสามารถที่จะใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของบริการพวกนี้ได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวครับ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากได้แท็บเล็ตนะครับ ที่ลูกเล่นเยอะนะครับ แล้วก็สามารถที่ทำงานได้แบบนี้ นอกจากนี้นะครับ มันไม่ได้มีแค่การเชื่อมต่อกับเมาส์และคีย์บอร์ดเท่านั้น S Pen นะครับ ก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ และ S Pen เนี่ยติดมาให้ในกล่องฟรีนะครับ สามารถใช้งานได้ทันที แล้วก็มีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ ถือว่าเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับ ของ Samsung Galaxy Tab S Series ที่ผ่านๆมาก็คงจะต้องมีปากกา S Pen เพราะไม่งั้นจะเสียชื่อทันทีนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อกับหน้าจออะไรได้นะครับ ทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าน่าเสียดายแค่เรื่องเดียวครับ คือ DeX เนี่ยมันไม่สามารถที่จะโยงขึ้นไปที่หน้าจอแบบจอทีวีได้นะครับ เพราะว่าไอสิ่งที่โยงขึ้นจอทีวีได้อะมันคือ second screen เอ่อ second screen มันคือดึงหน้าจอจากคอมพิวเตอร์มานะครับ ก็สามารถทำได้ แล้วก็จะสามารถที่จะใช้ Camera Share นะ สำหรับในเรื่องของการใช้งานกับ Camera Share นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเจ้า Camera Share นั้นอ่ะมันจะแชร์กล้องหน้านะครับ ตอนนี้คือมันจะมาอยู่ที่มือถือนะครับ มือถือนั้นก็จะแบบจะใช้งานอะไรไม่ได้นะครับในช่วงนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ ตัวของหน้าจอนั้นอ่ะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ คือเราสามารถที่จะเลือกได้ ในการตั้งค่านะครับ ก็คือเราเข้าไปดูที่ตรง Camera ตรงนี้นะครับ แล้วกด Detail จากนั้นนะครับ โปรแกรมนั้นอ่ะมันจะมีให้เลือกคือใช้ได้แค่ Google Meet นะครับ เท่านั้นนะครับ พอขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเท่ากับว่าภาพมันจะมีความคมชัดมากขึ้นนะครับ ชัดกว่า Tablet ถ้าสมมติว่าอ่ะเรากดพักนะครับ แล้วเราก็ไม่เอาส่วนของอะไรมานะครับกดส่วนท้ายปุ๊บเนี่ยมันก็จะดึงกล้องของตัวเว็บแคมมาให้แบบอัตโนมัตินะครับ ก็ถือว่าเป็นการเลือกระหว่างตัวของกล้องมือถือ แล้วก็ตัวของที่เป็นเว็บแคมนะครับแต่พอคีย์บอร์ดเสียบปุ๊บเนี่ยมันจะเสยขึ้นในลักษณะแบบนี้ครับอ๋อลืมบอกไปอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจมากก็คือ Multi Control นะครับ คือสมมุติว่าเรามีการใช้งานนะครับโน้ตบุ๊กของ Samsung แล้วก็มือถือ Samsung เนี่ยสามารถลากข้ามไฟล์ไปมาได้นะครับ ถ้าอยู่ในวง Wi-Fi เดียวกันนะฮะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของกล้องกันนะครับ กล้องนั้นตอนนี้คือกล้องหน้าเนาะอ่ากล้องหน้าจะเป็นอย่างนี้อ่ะให้ดูกล้องหลังกันนะครับอ่ะเราขยายเต็ม กล้องนะครับ เวลาที่เราขยายเต็มเนี่ยมันสามารถที่จะซูมได้ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยสามารถซูมได้สูงสุดนะครับ อยู่ที่ แปด เท่านะครับ โหมดไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ โหมดเนี่ยก็คือเป็นกดเลือกฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับได้มี Portrait วิดีโอนะครับ แล้วก็โหมดอื่นๆ ก็คือเป็นพวกโหมด Pro Pro วิดีโอ โหมดกลางคืน Hyperlapse ได้นะครับ แต่ Slow Motion ไม่ได้นะ แล้วก็มีพาโนรามานะครับ คือเอาง่ายมันก็เหมือนกับตัว Plus เลยนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณเห็นเนี่ย มันก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น และที่สำคัญครับ มันจะมีปุ่มของตัว Bixby Vision นะครับ แต่ Bixby Vision จะใช้กับโหมด DeX ไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับฟีเจอร์กล้อง เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับผลงานเบื้องต้นกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรในเรื่องของการซูมนะครับ เราสามารถที่จะซูมได้ แปด เท่าแบบนี้ นี่ โอ้โห ซูมไปถึงแขนอย่างชัดเจนมากครับ ต้องยอมรับอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่า Samsung นั้นค่อนข้างเก่งทำให้กล้องหน้านั้นนะกว้างมาก อันนี้คือกว้างระดับแบบโอ้โหคือเห็นข้างหลังได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ดังนั้นใครใช้ conference ผมคิดว่าเจ้าแท็บตัวนี้มันไม่มีปัญหาเลยนะฮะ และที่สำคัญคือมันซูมไม่ได้ด้วยสำหรับวิดีโอครับ สำหรับในเรื่องของ benchmark นะครับ ก็ขอเริ่มที่ AnTuTu นะครับทำได้ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบแปด คะแนน เออ มันได้มากกว่ารุ่น Plus นะครับ Geekbench หก นะครับ เป็น Single Core นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด Multi Core ทำได้ที่ สามพันเก้าร้อยหนึ่ง ให้ดูข้างในเกี่ยวกับตัวของ Wireless Extreme นะครับ อาจจะน้อยกว่าตัวรุ่น Plus นะครับ เพราะว่ารุ่น Plus นั้นทำได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย อันนี้ทำได้แค่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด เท่านั้น Speed Test นะครับ กับ True ความเร็ว หนึ่งพันทับหนึ่งพัน ครับ ผลที่ได้นะครับ กับ Wi-Fi เทคโนโลยี Wi-Fi หก นะครับ นี่ก็ทำได้อยู่ประมาณแบบนี้ ถือว่าความเร็วก็ไม่ได้น้อยนะครับ ถือว่าเยอะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของการอัปโหลด นี่ก็ยังสามารถที่จะต่อความเร็วได้ค่อนข้างสูงอยู่ครับ ความเร็วทำได้ดีครับ Samsung ติดตั้งฟีเจอร์เล่นเกมมานะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ สามารถควบคุมได้ตั้งแต่การป้องกันการจุดสัมผัสที่ผิดพลาดนะครับ จะทำให้เกมหยุดนะครับ แล้วก็สามารถ capture หน้าจอ อัดหน้าจอ ป้องกันปุ่มนะครับ ล็อกความสว่าง และอื่นๆอีกมากมายมีให้หมด บล็อกเรื่องของ Edge Screen นะครับ ก็คือตัวเดา Edge Panel ที่จัดมาด้านนี้ได้ แล้วก็สามารถเลือก Pop up ได้นะครับ ทั้งเรื่องของ YouTube การโทรและอื่นๆอีกมากมายสามารถดูได้ แรมนะครับ แล้วก็ performance ของตัวเครื่องนั้นอยู่ในรูปแบบอะไรก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นถ้าเราจะต้องเล่นเกมด้วยแท็บเล็ตใหญ่ขนาดนี้เนี่ยด้วย gesture นะครับ อาจจะต้องบอกว่าโอ้โหมันเป็น challenge ที่ challenge มากนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเล่นเกมเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นตัวเล็กเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ นี่อาจจะลองเล่นให้ดูก่อนละกัน แต่ภาพเนี่ยหกสิบโหสบายๆเลยลื่นปลื้ดนะฮะ แต่ว่า gesture อย่างที่บอกครับ คือมันองศาในการเลี้ยวอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันใช้เยอะนะฮะทำให้บางทีรู้สึกว่าเฮ้ยสิบสามนิ้วอะเวลาที่เล่นเกมอะถ้าสมมุติมีการใช้จอยสติ๊กแล้วก็เอามาตั้งเป็นแท่นเนี่ยผมคิดว่ามันเหมาะนะฮะแต่ถ้าเป็นเกมแบบ gesture อย่างเงี้ยผมคิดว่าโอ้ไม่ไหวนะฮะมันใหญ่เกิน แต่ก็เล่นได้ไหมก็เล่นได้นะฮะมีปัญหาแต่อย่างใดครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องต่อไปกันนะครับของตัว Samsung นั่นก็คือเรื่องของระบบ เกมอีกเกมหนึ่งแล้วก็การใช้พลังงานว่า Samsung นั้นนะ จะใช้พลังงานเป็นอย่างไรนะครับ
Yeah, I've never been here before.
<laughs> Then stay close to me or you might get lost.
Reference point.
พูดถึงในเรื่องของการใช้พลังงานกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Tab S สิบ fe นะครับ มีแบตเตอรี่ให้ แปดพัน มิลลิแอมป์ครับ อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนัก แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ใช้งาน Tablet ไม่ได้เยอะนะครับ สามสี่ วันนี้อยู่สบายๆอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนใช้งานเยอะนะครับ ประมาณน่าจะวันหนึ่งก็น่าจะหมด ฟีเจอร์นะครับ ก็จะมีทั้งตัวของระบบประหยัดพลังงานครับ แล้วก็มีเรื่องของจำกัดในการใช้งาน background นะครับทำให้ประหยัดไฟเพิ่มขึ้น มีระบบรักษาเกี่ยวกับคุณภาพของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำให้ในเรื่องของการชาร์จนั้นนะ มีประสิทธิภาพและก็ถนอมแบตเตอรี่ได้ รายงานเกี่ยวกับการใช้งาน นะครับแบบนี้ แล้วก็รวมไปถึง ฟีเจอร์ที่เป็นระบบการชาร์จครับ ซึ่งมันจะรองรับระบบการชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็ยังมี dim หน้าจออัตโนมัติ เมื่อแบตเตอรี่นั้นเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แสดงผลเรื่องของเปอร์เซ็นต์ได้ และก็ยังสามารถดูข้อมูลเกี่ยวกับแบตเตอรี่ได้ว่าตอนนี้สถานะแบตเตอรี่เป็นอย่างไรได้ด้วยครับ พี ซี Mark เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สำหรับในเรื่องของ พี ซี Mark ทำได้อยู่ที่ สิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าเป็นแสงอัตโนมัตินะครับ ก็เรียกว่ามันอึดขึ้นกว่าเดิมพอสมควรนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าปรับเป็นแสงเต็มคาดว่า จะอยู่ได้ที่ประมาณ หก ชั่วโมงถึง เจ็ด ชั่วโมงครับ ส่วนระบบชาร์จไฟนะครับ ยังคงได้กำลังเท่าเดิมนะครับ คือ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองครับ เวลาเสียบเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นั่นเองครับ โดยตอนนี้นะครับ ที่โวลต์มิเตอร์นะครับ จะขึ้นไปที่ประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆนะครับกำลังเนี่ยจะขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้ไฟนั้นเหลือน้อยนั่นเองครับ ดังนั้นในเรื่องของการชาร์จนะครับ มันจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หก นาทีในการทำให้เต็มนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วอยู่ประมาณหนึ่งเลยครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการ Review Samsung Galaxy Tab S สิบ FE นะครับ มีทั้งรุ่น Plus และรุ่นปกตินะครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นรุ่นปกตินั่นเองครับ ราคาเริ่มต้นที่ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ถามว่าแพงไหม สูงครับ ราคาค่อนข้างสูงเลย แต่ว่าแลกกับคุณสมบัติต่างที่เรียกว่าตอนนี้มีการอัปเกรดจากเดิมเยอะพอสมควร การเปิด multitasking อะไรพวกนี้สามารถทำได้เพราะว่า แรม แปด กิก แล้วก็ที่สำคัญครับ ขนาดของมันค่อนข้างที่จะ compact size ทำให้สามารถพกพาไปไหนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ราคาขนาดนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หรอก เมื่อเทียบกับอุปกรณ์เสริมที่เขาให้มาในกล่อง และก็รวมถึงอุปกรณ์เสริมจากร้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมไปจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ โดยรุ่นที่เป็นไซส์นี้จะมีแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรม แปด นะครับ แต่ถ้าอยากได้ที่ความจุเยอะกว่านี้อาจจะต้องไปเลือก Plus นะครับ ที่ แรม สิบสอง สองห้าหก ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และในฟุตบอลทอมสำหรับไปได้บอกเช่นเคยครับ